แต่อายุห้าสิบกว่าแล้วสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนอนไม่ค่อยหลับไม่ทราบว่าเป็นอะไรค่ะ
ตั้งอายุห้าสิบกว่าเนี่ยหลงลืมจำอะไรก็ไม่ค่อยได้ใครสั่งอะไรก็จำไม่ค่อยได้
ค่ะอยากทราบว่าช่วงนี้มีอาการปวดเมื่อยตามตัวบ่อยๆไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
ทั้งสามท่านเป็นสุภาพสตรีที่ก็ยังดูสวยงามดีอยู่แต่มาบอกอาการแล้วผมเองก็จนด้วยเกล้าครับตอบไม่ได้ว่าเป็นอะไรเพราะฉะนั้น ทางที่ดีแล้วเราต้องถาม แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์จงรักเทพสุวรรณจากโรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีครับ สวัสดีครับ ที่คุณหมอได้เห็นภาพที่เรานำมาให้ชม
ครับผม
เป็นสุภาพสตรีทั้งสามท่านเลยอายุประมาณห้าสิบ
ครับผม
ขอตอบหน่อยครับเป็นอะไร
จากที่ดูจากในประวัติเมื่อกี้เนี่ยเข้าได้กับโรคที่เรียกว่าเป็นภาวะวัยทองนะครับ
วัยทอง
ใช่แล้วครับ
บางคนอยากเป็นนะครับเขาเรียกว่าวัยทองนี่กำลังกำลังหาเงินหาทองขุดเงินขุดทอง
จริงๆวัยทองเนี่ยคือเป็นวัยที่คนเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ช่วงอายุหนึ่งซึ่งเป็นช่วงอายุที่มีความมั่นคงมาก
อ๋อ นั่นคืออายุมากขึ้นแล้ว
อายุมากขึ้นใช่ครับ
เริ่มต้นที่อายุเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นในคนทางด้านเอเชียเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นผู้หญิงจะเริ่มได้ตั้งแต่อายุประมาณสี่สิบปีนะครับ
แล้วคนในต่างประเทศล่ะ
คนในต่างประเทศนี่การเข้าสู่วัยทองนี้จะช้ากว่านะครับ
เป็นเพราะสาเหตุอะไรครับ
เอ่อคิดว่าเกี่ยวกับทางด้านพันธุกรรมมากกว่าเป็นทางเชื้อชาตินะครับ
แล้วทำไมผมเห็นมีแต่ผู้หญิงอะครับ
จริงวัยทองเนี่ยคือคนทั่วไปเนี่ยคิดว่าเอ่อจะเกิดได้เฉพาะผู้หญิงจริงแล้วในผู้ชายก็สามารถเกิดได้นะครับแต่ว่า คนผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่ไปหาหมอได้น้อยเพราะฉะนั้นเราจะเจอในผู้ชายน้อยกว่า
ผู้ชายไม่ค่อยไปหาหมอ
ใช่ครับแต่จริงๆคือเจอได้ทั้งสองเพศเลยครับ
มันมาจากสาเหตุอะไรครับที่เป็นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง
ครับจริงๆแล้ววัยทองเนี่ยเป็นภาวะตามธรรมชาติที่เมื่อคนเราเนี่ยเข้าสู่วัยวัยอายุหนึ่งระดับการทำงานของต่อมเพศของคนเราเนี่ยก็คือจะลดลงต่อมเพศปกติจะทำหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนเพศ
อืมเข้าใจแล้ว
เพื่อสร้างความเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมานะครับ
ก็คือชราไปมันก็หมดอายุไปเรื่อยๆตามตามร่างกายของมนุษย์เราก็ได้
ใช่ ใช่ครับถ้าเป็นเหมือนในผู้หญิงนี่ต่อมเพศนี่ก็คือเป็นรังไข่จะผลิตฮอร์โมนที่เรียกว่าเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจน ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็คือจะเป็นอัณฑะผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะครับ
ผู้หญิงที่ยังไม่ได้อายุห้าสิบแต่สามสิบกว่าก็มีปัญหาเรื่องรังไข่และตัดออกหมดต้องตัดมดลูกตามไปด้วย ทำให้ก็เป็นแบบนี้ไหมครับ
ครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ถือเป็นภาวะวัยทองอีกอย่างหนึ่ง
เป็น เริ่มต้นเร็วสามสิบก็เป็นแล้ว
เริ่มต้นเร็วก็คือซึ่งเกิดจากการโดนผ่าตัดออกไปปกติต่อมเพศของเรานี่คือเป็นรังไข่ทั้งสองข้างเมื่อไรก็ตามที่มีการตัดออกไป ผู้หญิงก็จะเข้าสู่ภาวะวัยทองได้เช่นกันนะครับ
ได้เร็วกว่าผู้ชายอย่างนั้น
ได้เร็วกว่าผู้ชายเหมือนกัน
เพราะผู้ชายไม่ค่อยเห็นมีปัญหาไปผ่าตัด
ใช่ครับผู้ชายจริงๆแล้วเนี่ยคือโดยทั่วไปแล้วนี่ก็ช้ากว่าผู้หญิงเหมือนกันผู้หญิงเนี่ยเวลาเข้าสู่วัยทองเนี่ย รังไข่เนี่ยจะ หยุดการทำงานโดยสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นฮอร์โมนเนี่ยจะลดลงต่ำมากแต่ในผู้ชายเนี่ยจะค่อยๆลดต่ำ จนไปถึงบางคนเนี่ยอายุ เจ็ดสิบ ปี ก็คือยังมีผลิตฮอร์โมนอยู่ แต่ว่าผลิตได้ต่ำลง
อืม
เพราะฉะนั้นในผู้ชายเนี่ยจะช้ากว่า
จะช้ากว่าเพราะว่าเรื่องของสาเหตุของสรีระของร่างกายด้วย
ใช่ ใช่ครับ ครับผม
และผู้ชายจะมีอาการยังไง
ในผู้ชายเนี่ยจะใกล้เคียงกันกับผู้หญิง แต่จะมีอาการเด่นอยู่บางอย่าง
เช่น
อาการเด่นที่เจอได้บ่อยในผู้ชายจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อ เพราะว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนตัวนี้เนี่ยปกติจะเสริมเสริมสร้างความเป็นผู้ชาย โดยเฉพาะความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อตามที่ต่างๆเนี่ยจะลดความแข็งแรงลง
หย่อนยานไป
เช่น หย่อนยานไปที่สำคัญก็คือกล้ามเนื้อบริเวณอวัยวะเพศ การแข็งตัวของกล้ามเนื้อบริเวณนั้นเนี่ยจะลดลง
หย่อนยานลดลง
หย่อนยานลง
เรียกว่าความต้องการทางเพศลดลงไป
ใช่ครับ
อันนั้นเรียกว่าวัยทองละ
ใช่ครับ
สำหรับผู้ชาย
ครับ ต้องระวังเรื่องโรคอื่นด้วย เช่นโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดด้วย ถ้ามีปัญหาอย่างนี้ ต้องไปดูด้วย
คุณหมอมีคำแนะนำอะไรสำหรับทั้งสองเพศนะครับว่า
ครับ
เ, เมื่อเข้าสู่ วัยทองแล้วคุณหมอมีคำแนะนำอะไรกับท่านผู้ชมบ้างครับ
ครับผม เอ่อเมื่อท่านผู้ชม เอ่อเข้าสู่ภาวะวัยทอง มีอาการสงสัยว่าจะเป็นวัยทองเนี่ย ขั้นแรกเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวิตกกังวล หรือว่าไปซื้อยาหรือว่าฮอร์โมนมาทาน เพราะว่าการทานยาหรือว่าฮอร์โมนเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความผิดปกติต่อร่างกายได้
ครับ
สิ่งดีที่สุดก็คือไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อทำการวินิจฉัย เพื่อหาสาเหตุแล้วก็ให้การรักษาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
การรักษาจะออกมาในแนวไหนครับเมื่อบอกว่าปวดเมื่อยลืมขี้ลืมแล้วก็นอนไม่หลับ
จริงๆ ถ้าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยถ้าเป็นไม่มาก การรักษาเราจะแนะนำเรื่องของการปรับเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวัน ปรับเปลี่ยนทัศนคติ มีการผ่อนคลาย แต่ถ้าเยอะจริงๆ อาการเช่นว่านอนไม่หลับมาก มีอาการหลงลืมมาก หงุดหงิดเหงื่อแตกใจสั่นมาก อันนี้อาจจะต้องได้รับฮอร์โมน ซึ่งการได้รับฮอร์โมนเนี่ยก็จะต้องมีการควบคุมพิเศษ เพราะฮอร์โมนก็มีผลข้างเคียงเช่นกัน
คุณหมอจะให้ยาง่วงไหมให้ยานอนหลับไหมหรือว่ายาคลายกล้ามเนื้อไหมไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม
จริงๆไม่เกี่ยวเลยครับ ไม่ได้เป็นสาเหตุ แต่ว่าคือการให้แบบนี้ก็คือเป็นการบรรเทาอาการ
แต่ไอ้เรื่องหลงลืมเนี่ยมันมียามีอะไรรักษาไหมครับ
มีรายงานทางการแพทย์นะครับ การให้ฮอร์โมนเข้าไปเนี่ย ทำให้ในเรื่องของความหลงลืมเนี่ยจะดีขึ้นด้วย
อ๋อจะดีขึ้นด้วย
ครับ คือตัวยาไม่ได้ไปช่วยพัฒนาเซลล์สมองให้ดีขึ้น แต่ว่าจะไปช่วยในเรื่องของการ
ไปเพิ่มฮอร์โมน
ครับเพิ่มฮอร์โมน ความจำความมีสมาธิก็จะดีขึ้น
ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยครับได้รับความรู้อย่างมากมายจากคุณหมอครับขอบพระคุณครับ
ครับ ยินดีครับ
คิดว่าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านรวมทั้งท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งนี้คงจะได้รับคำตอบเช่นเดียวกับทางสุภาพสตรีทั้งสามท่านนะครับนี่คือทั้งหมดของรายการสบายดีคลินิกรายการที่จะช่วยเตือนท่านผู้ชมให้หันมาสนใจสุขภาพและร่างกายของตัวเองและจะทำให้ท่านผู้ชมทุกท่านสบายดีตลอดไปและนี่คือรายการสบายดีคลินิกพบกันใหม่คราวหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ